ยินดีต้อนรับนางสาวสุญาณี ฉิมอ่ำ ตำแหน่ง รองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดนาบุญด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนวัดนาบุญตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 15 มิถุนายน 2476 สร้างแล้วเสร็จเมื่อวันที่ 26 ตุลาคม 2520 ปัจจุบันตั้งอยู่เลขที่ 58/1 หมู่ 2 ตำบลลำผักกูด อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี มีเนื้อที่ 8 ไร่ 2 งาน 44 ตารางวา โรงเรียนวัดนาบุญประกอบไปด้วย อาคารเรียนประถมศึกษา อาคารเรียนอนุบาล อาคารเทศบาล และโรงอาหาร มีจำนวนห้องเรียนชั้นอนุบาล 2-3 จำนวน 4 ห้องเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 จำนวน 12 ห้องเรียน รวมทั้งสิ้น 16 ห้องเรียน มีจำนวนนักเรียนชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 รวมทั้งสิ้น 392 คน มีบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 22 คน ได้แก่ผู้บริหาร 1 คน ข้าราชการครู 18 คน ครูอัตราจ้าง 2 คน และเจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน ครูและบุคลากรโรงเรียนวัดนาบุญ ประกอบด้วยนางกมลลักษาเล่ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดนาบุญ บริหารงานวิชาการ นางพนมวรรณ วรดล หัวหน้างานวิชาการ เจ้าหน้าที่งานวิชาการ นางสาวจรินอยู่สมศรี นางสาวฉัตรชนก โพงาม นางสาวมัทุรินทร์ พงพรหม นางอุบลวรรณ สุรันนา นางสาวสิริลักษณ์ ศรีสุวรรณ บริหารงานงบประมาณ นางมันธนาสุภาวงศ์หัวหน้างานงบประมาณ เจ้าหน้าที่งานงบประมาณ นางสาวชวลาฉิมสะอาด นางวิภาดาสาราม นางสาวอาริยามูลสาร นางสาวอภิชยานิยมญาติ บริหารงานบุคคล นางศิรานีชูชาติ หัวหน้างานบุคคล เจ้าหน้าที่งานบุคคล นางสาวทาวินีจันเศรษฐี นางสาวจริญญาสงวนบุญ งานบริหารทั่วไป นายนิวัฒน์สุรันนา หัวหน้างานบริหารทั่วไป เจ้าหน้าที่งานบริหารทั่วไป นางสาวกุมารี ช้างเชื้อวงศ์ นายภัทรกิจสมบูรณ์ นายภัทรวิทย์อโนวัน นางสาวณัฐิการ ชูเงิน นางระเบียบ กรวยในเมือง นางสาวเกษดาพร ทองทิพย์ โรงเรียนวัดนาบุญขอขอบพระคุณทุกท่าน